สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนเทคนิคนะครับ ในการกระโดดจากตรงหน้าต่างนี้ครับ มาตรงแคทวอล์กนี้ครับ ซึ่งมี 2 ขั้นตอนครับ ขั้นตอน 1 จากบริเวณนี้ครับ ขึ้นหน้าต่าง ขั้นตอน 2 จากหน้าต่างนะครับ ขึ้นตรงนี้ครับแคทวอล์ก ขั้น1นะครับ ก็ให้เราเนี่ย เดินที่เส้นนี้ครับ ซึ่งก็สามารถยืนชิดตรงนี้ได้ครับ หันหน้าตรงกดเดินหน้าครับ โดยที่จะปล่อยปุ่มนะครับ เดินหน้าเนี่ยก็ต่อเมื่อ ถึงตรงกลางนะครับของเสานี้ครับ หรือตรงจุดนี้ครับ โอเค ก็แบบนี้ครับ เดินหน้าปล่อย เดินหน้าปล่อย W แล้วก็หลังจากปล่อยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดปุ่ม D พร้อมกับกด Space Bar ครับ แล้วก็หันหน้าเรานะครับ ให้ตรงกับหน้าต่างนี้ครับ แบบนี้ครับ เดินหน้า D กระโดด เดินหน้า D กระโดด ต่อไปก็ขั้นตอน 2 ครับ เมื่อตัวละครเราเนี่ย ถึงหน้าต่างนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดเดินหน้าครับ แล้วก็ปล่อย ซึ่งจะปล่อยก็ต่อเมื่อตัวละครเรานะครับ รู้สึกว่ามันถึงขอบของหน้าต่างนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดปุ่ม D พร้อมกับกระโดดเหมือนกันครับ แล้วก็หันหน้าเราเนี่ยให้ตรงตรงนี้ครับ แล้วก็เมื่อตัวละครเรานะครับ ใกล้ถึงตรงนี้เมื่อไหร่ก็ให้กดนั่งครับ แบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ อีกทีหนึ่งครับ เดิน ดีกระโดด เดิน ดีกระโดด นั่งครับ ก็แนะนำว่าให้ฝึกก่อนการใช้งานจริงครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ